สวัสดีครับท่านผู้ติดตามรายการสองยามที่เคารพรักทุกท่าน วันนี้รายการสองยามจะพาท่านผู้ติดตามไปพบกับรายละเอียดเกี่ยวกับเสือไทย จอมดาบที่ท่านขุนพันธ์ยอมก้มกราบ ก่อนอื่นรายการสองยามขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ แอปอัคระ ดอท คอม ไว้ณโอกาสนี้ เสือไทยจอมดาบที่ท่านขุนพันธ์ยอมก้มกราบ เล่ากันว่าเสือไทยหรืออดีตทหารมหาดเล็กไทยคนนี้ อดีตเป็นทหารคนสนิทของเสด็จในกรมกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ ซึ่งพระองค์ทรงโปรดปรานเป็นพิเศษ เนื่องจากในจำนวนทหารมหาดเล็กที่ใกล้ชิดทั้งหมด มหาดเล็กไทยเป็นผู้มีความรู้ทางไสยศาสตร์และมีคาถาอาคมถูกพระทัยเสด็จในกรมเป็นอย่างยิ่ง ต่อมาในช่วงรัชกาลที่หก มหาดเล็กไทยประสบวิบากกรรมต้องหาคดีอาญาร้ายแรง ระหกระเหินหลบหนีกลายเป็นเสือที่ทางราชการต้องการตัวเป็นอย่างยิ่งจนแผ่นดินไทยนี้ไม่กว้างขวางพอให้เสือไทยได้หลบซ่อนตัว จึงต้องข้ามเขตชายแดนไปหลบซ่อนที่ประเทศเพื่อนบ้าน ลาว เขมร มาเลเซียและสิงคโปร์ ในช่วงนี้เองที่เสือไทยได้ใช้วิชาไสยศาสตร์ที่มีอยู่ทั้งวิชาอยู่ยงคงกระพันลองหนหายตัวหลีกหนีการจับกุมของเจ้าหน้าที่ตำรวจไปได้อย่างน่าอัศจรรย์ใจ เนื่องจากเสือไทยไม่ใช่เสือร้ายโดยกมลสันดาน ท่านจึงหลีกเลี่ยงไม่ต้องการที่จะปะทะกับเจ้าหน้าที่บ้านเมือง เสือไทยไม่เคยปล้นคนดีไม่เคยฆ่าเจ้าทรัพย์หรือข่มเหงชาวบ้าน เสือไทยจึงเป็นเสือร้ายที่หนีคดีอาญามากกว่าเป็นเสือปล้น แต่โดยชื่อเสียงที่โด่งดังจนคับฟ้าในสมัยนั้นทำให้มีผู้นำชื่อเสือไทยไปใช้ในทางที่ไม่ดี ไปก่อคดีปล้นฆ่าในหลายจังหวัด ทำให้เสือไทยตัวจริงทนอยู่ไม่ไหว จึงต้องออกไปจัดการกับเสือไทยตัวปลอมโดยการฆ่าตัดหัวทุกราย จนไม่มีใครกล้านำชื่อเสือไทยไปปล้นฆ่าใครอีก ท่านขุนพันธ์ได้รับทราบข้อมูลเกี่ยวกับเสือไทยดีตั้งแต่ก่อนที่ท่านเข้ามารับตำแหน่งผู้บังคับกองตำรวจภูธรที่จังหวัดพิจิตร เนื่องจากผู้ให้ข้อมูลกับท่านขุนพันธ์นั้น คือข้าราชการระดับสูงทางภาคใต้ ซึ่งเป็นอดีตทหารมหาดเล็กของเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ และเป็นหนึ่งในทหารเสือของเสด็จในกรม เป็นผู้ที่รู้จักกับเสือไทเป็นอย่างดี เมื่อสิ้นเสด็จในกรม เสือไทได้หลบหนีซ่อนตัวในหลายจังหวัด จนคดีหมดอายุความ เสือไทได้เปลี่ยนชื่อเสียงเรียงนามใหม่เดินทางเข้ามาใช้ชีวิตในบั้นปลายที่จังหวัดพิจิตร ด้วยเหตุนี้ชาวจังหวัดพิจิตรจึงไม่รู้จักเสือไท ทราบกันแต่ว่าที่หมู่บ้านจระเข้ผอม ตำบลรังนก อำเภอสามง่าม จังหวัดพิจิตร มีผู้เรืองอาคมและมีวิชาแก่กล้ามาอาศัยอยู่ ทุกคนเรียกชายสูงอายุผู้นี้ว่าพ่อหลิม และชื่อพ่อหลิมนี้ก็คือชื่อใหม่ของเสือไท ท่านขุนพันธ์ใช้เวลานานกว่าสองปีกว่าจะได้พบพ่อหลิน โดยขุนพันธ์ต้องพิสูจน์ตัวเองหลายอย่างให้พ่อหลินเชื่อใจก่อนจะรับท่านขุนพันธ์เป็นศิษย์ และสอนวิชาให้เป็นที่ทราบกันดีว่าพ่อหลิม หรือเสือไท เป็นผู้มีวิชาแก่กล้าได้ร่ำเรียนวิชามาจากพระเกจิอาจารย์หลายรูปอาทิหลวงพ่อพริ้งวัดบางประกอก หลวงพ่อสุขวัดบากคลองมะขามเท่า หลวงพ่อเงินวัดบางคลาน และเกจิอาจารย์ที่เป็นฆราวาสอีกหลายคน กล่าวกันว่าวิชาที่ท่านขุนพันธ์ยังขาดอยู่และมีความประสงค์อยากจะเรียนมากๆคือวิชาคัดของคัดธาตุทั้งสี่ออกจากตัวคนที่มีวิชาอาคมหรือคัดออกจากเครื่องรางของขลัง เนื่องจากท่านขุนพันธ์เห็นว่ามีคนมีวิชาอาคมหลายๆคนที่ท่านใช้ปืนจัดการกับเขาเหล่านั้นไม่ได้ วิชาคัดของนี้เป็นสุดยอดวิชาคงกระพันชาตรีที่เกจิอาจารย์ส่วนใหญ่ไม่ยอมสอนให้ศิษย์โดยตรง เนื่องจากถือว่าเป็นวิชาฆ่าคนผิดศีลห้าข้อที่หนึ่ง ที่ผู้สอนอาจถึงกับเสื่อมวิชาที่มีอยู่ในตัวได้ นอกจากวิชานี้แล้วยังมีวิชากระสุนคด ที่เกจิอาจารย์จะไม่อยากสอนให้ใครง่ายๆกระสุนคดเป็นวิชาที่ยิงปืนเพียงนัดเดียวสามารถฆ่าคนได้ทั้งกองทัพ ซึ่งวิชานี้เสด็จในกรมท่านเคยกราบขอเรียนกับหลวงปู่สุข แต่หลวงปู่สุขท่านไม่ยอมสอน ได้แต่เมตตาแสดงให้เสด็จในกรมได้เห็นว่าวิชานี้เป็นวิชาที่ทำได้จริงๆโดยเมื่อหลวงปู่สุขใช้วิชานี้ยิงปืนไปที่ใบบัวที่วังนางเลิ้งเพียงครั้งเดียว ทำให้ใบบัวนั้นทะลุได้หมดทุกใบเลยทีเดียว แต่วิชานี้เสือไทหรือพ่อหลิม เรียนได้สำเร็จและทำได้จริง แต่เรียนมาจากอาจารย์ท่านใดไม่เป็นที่เปิดเผย เกี่ยวกับวิชาคัดของก็คือเมื่อผู้ใช้วิชานี้ว่าคาถาและเล็งปืนไปยังร่างคน ที่เราจะฆ่า หากคาถาได้ผล ร่างที่ตกเป็นเป้าหมายนั้นจะขยายใหญ่ขึ้นมารับกระสุนปืน แต่ถ้าไม่ได้ผล ร่างนั้นก็จะย่อเล็กลง แสดงว่าผู้ที่เป็นเป้าหมายนั้นมีของดีคุ้มตัว ชื่อเสียงของพ่อหลิมในเรื่องของวิชาคัดของนี้มีอยู่ว่าที่วัดจระเข้ผอม ที่ริมแม่น้ำยมฝั่งตรงข้ามบ้านพ่อหลิม มักจะมีพวกร้อนวิชานำพระเครื่องและเครื่องรางของขลังของตนเองแต่ละคนมาทดสอบกันเป็นประจำ เสียงปืนสร้างความรำคาญให้แก่พระเณรและชาวบ้านรวมทั้งพ่อหลิมด้วย จนพ่อหลิมทนไม่ไหว เข้าไปดูแล้วบอกพวกร้อนวิชาเหล่านั้นว่าจะลองของไปทำไมกัน ของดีก็คือของดี ถึงเวลาก็รู้เอง แต่คนเหล่านั้นก็ยังยืนยันว่าของขลังของตนแน่และจะลองของกันต่อไป พ่อหลิมเลยขอลองบ้างได้บอกให้เอาของขลังที่ว่าแน่ๆมาวางรวมกัน แล้วให้เจ้าของเครื่องรางคนหนึ่งไปหยิบปืนลูกซองที่พวกเขาว่ายิงของขลังไม่ได้ ทำยังไงก็ยิงไม่ออกนั่นเองมาใช้เป็นอาวุธ หลวงพ่อหลิมพนมมือกลั้นหายใจว่าคาถาคัดของคัดธาตุแล้วเล็งกระบอกปืนไปที่ของกองนั้นทั้งหมด เหนียวไกปืนลั่นดังสนั่นเลย ของขลังทั้งหมดแตกกระจายกระเด็นหายไปในอากาศท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคน เจ้าของของขลังบางคนถึงกับร้องไห้จ้าเสียดายของขลังของตนเอง จากนั้นก็ไม่มีใครมาลองของให้หนวกหูพ่อหลิมอีกเลย รับสั่งถามความเป็นมาจนทรงทราบว่านายหลิมเป็นคนย่านสะพานทานอยู่ไม่ไกลจากนางเลิ้งเป็นคนเคยเรียนหนังสือพอมีความรู้ติดตัวเมื่อพ่อแม่เสียก็อาศัยอยู่กับญาติความรักอิสระและชอบวิชาการต่อสู้ทำให้ต้องเร่ร่อนและคบค้าสมาคมกับพวกนักเลง เมื่อคืนที่มีเรื่องได้ออกมาช่วยน้องชายของเพื่อนรักที่ถูกรุมทำร้าย ตัวเขาเองไม่มีอาชีพแน่นอนเพียงแต่ทำงานที่โรงเหล้าของญาติห่างๆเป็นคนชอบชกมวยและมีฝีมือฟันดาบกระบี่กระบอง แต่สิ่งที่เสด็จในกรมทรงพอพระทัยมากเป็นพิเศษก็คือนายหลิมเป็นคนชอบการร่ำเรียนไสยศาสตร์คาถาอาคม ทรงรับสั่งชวนนายหลิมมารับราชการกับพระองค์ หลิมทองย่อน ตัดสินใจถวายตัวเป็นมหาดเล็กประจำพระองค์เพื่อติดตามรับใช้เสด็จในกรมไปก่อน ส่วนการเข้ารับราชการเป็นทหารเรือของเขานั้นเกิดขึ้นในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เกิดอะไรขึ้นในช่วงเวลาห้าปีก่อนรับราชการเป็นทหารเรือ แน่นอนว่าย่อมเป็นเหตุการณ์ที่ไม่ปกติธรรมดา ผลกระทบจากสัญญาเบลริงที่ประเทศไทยจำยอมลงนามร่วมกันกับประเทศอังกฤษ พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบแปด ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ทำให้ฝรั่งเศสบีบคั้นไทยให้ทำสัญญาลักษณะเดียวกันในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ประเทศไทยต้องสูญเสียอำนาจทางศาลที่เรียกว่าสิทธิสภาพนอกอาณาเขต ฝรั่งตาน้ำข้าวไม่ต้องขึ้นศาลไทย หากมีกรณีพิพาทเกิดขึ้นก็จะไปขึ้นศาลกงสุลของประเทศตน สัญญานี้ยังพ่วงอภิสิทธิ์ของพวกสัปเยก คือคนในบังคับที่อยู่ในความคุ้มครองของประเทศยุโรปเหล่านี้ด้วย พวกสัปเยกที่คนไทยรู้สึกไม่ชอบหน้าก็คือทหารยวน พวกนี้เหิมเกริมเพราะเคยกดขี่คนไทยมาตั้งแต่ครั้งที่ฝรั่งเศสปกครองจันทบุรีและตราด หลังจากเกิดวิกฤตการณ์รศ.หนึ่งร้อยสิบสอง จึงมักมีเรื่องทะเลาะวิวาทกับคนไทยอยู่เสมอ และทุกครั้งคนไทยเราเป็นฝ่ายเสียเปรียบจะถูกจะผิดก็ต้องไปขึ้นศาลกงสุลต่างชาติแล้วมันก็เกิดเรื่องขึ้นกับมหาดเล็กหลิมของเราจนได้ สัปเยกยวนสี่ห้าคนลวนลามสาวชาวบ้านลูกครึ่งจีนที่ช่วยพ่อแม่ขายของอยู่หน้าโรงยาฝิ่น เตี่ยและแม่ร้องเรียกให้คนช่วยแต่พอเห็นว่าเป็นพวกยวนก็ไม่มีใครอยากมีเรื่องด้วย มหาดเล็กหลิมและเพื่อนเข้าไปห้ามปรามแต่กลับถูกเล่นงานก่อน การตะลุมบอนกันระหว่างยวนห้าคนกับพวกของหลิมทองย่อนสามคน ทำให้พวกยวนสู้ไม่ได้และกลายเป็นผู้เสียหายแม้ว่าจะเป็นฝ่ายก่อเรื่องขึ้นก่อน เมื่อปรากฏต่อมาว่าสัปเยกที่ถูกแทงเสียชีวิต พยานคือสาวชาวบ้าน คงกลัวเลยไม่กล้าเป็นพยาน แม้ในตอนแรกจะให้การเป็นประโยชน์ต่อมหาดเล็กหลิมและพวก พวกฝรั่งเศสไม่ยอมเลิกรา จะเอาตัวคนแทงมาลงโทษ ส่วนความผิดของสัปเยกยวนกลับอ้างว่าเป็นเรื่องเล็กน้อย เมื่อกรมพระนครบาลส่งคนมาสืบสวนสอบสวนมหาดเล็กหลิมจึงต้องหลบหนีไปชั่วคราวเพราะพวกยวนจำหน้าได้พร้อมที่จะชี้ตัวเอาไปขึ้นศาลของตน และนี่คือการหนีอาญาในครั้งแรก ชีวิตคนเรานั้นในวิกฤตมักจะมีโอกาสอยู่เสมอ ชีวิตของหลิมทองย่อนก็เป็นเช่นนั้น ในช่วงเวลาที่ต้องระหกระเหินหลบหนีคดีครั้งนั้น ทำให้เขาได้มีโอกาสพบกับอาจารย์ขมังเวทหลายคน เวลาผ่านไปสามปี หลวงประชาธนานัทหนึ่งในเจ็ดทหารเสือที่เป็นเพื่อนสนิท ได้ส่งคนไปตามเขาที่จังหวัดระยอง ภายหลังจากกรมหลวงชุมพรเสด็จกลับมาและทรงมีรับสั่งให้ตามหลิมเข้าเฝ้า เขาเดินทางกลับกรุงเทพด้วยหัวใจอันพองโตสุดบรรยาย ที่วังนางเลิ้ง เช้าตรู่ของวันหนึ่งในพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เมื่อได้ทรงสนทนากับอดีตมหาดเล็กหลิมแล้ว เสด็จในกรมหลวงชุมพรทรงมีรับสั่งด้วยเมตตาว่า ไอ้หลิม เอ็งก็ลำบากมามากเพราะเรื่องช่วยคนอื่นแท้ๆ ข้าจะให้เอ็งมาประจำการเป็นทหารอย่างที่เอ็งต้องการเสียที คดีของเอ็งก็เลื่อนลอยไอ้สัปเยกยวนก็ไม่ระบุชื่อเอ็ง คดีก็ถูกโอนไปที่กงสุล คนที่ตายก็ไม่ใช่คนฝรั่งเศสเป็นพวกยวนที่มาข่มเหงรังแกคนไทยก่อน ฝรั่งเศสคงไม่สนใจติดตามเรื่อง กรมพระนครบาลก็ไม่รู้ว่าใคร เรื่องเงียบไปนานแล้ว เอาละเอ็งเป็นไทยสักที ไอ้ไทยข้าตั้งชื่อให้เอ็งใหม่ให้สมกับความรักอิสระของเอ็งหลิมชื่อเดิมพ่อแม่ตั้งให้ก็ดีแล้ว เอ็งก็ใช้ไปตามสัมมโนครัวไม่ต้องเปลี่ยนชื่อ ไทยเป็นฉายาข้าตั้งให้เอ็ง และนี่คือที่มาของสมญานามที่ได้รับการเรียกขานกันต่อมา เมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ต้นรัชกาลพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกได้เกิดกบฏรศร้อยสามสิบ และมีความหวาดระแวงกันเองในราชสำนัก โดยมีผู้ปล่อยข่าวลือว่า กรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์จะทำการกบฏชิงราชบัลลังก์ และเมื่อกระทำการสำเร็จแล้วจะอัญเชิญสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนนครสวรรค์วรพินิจ ขึ้นครองราชย์แทน ทั้งสองพระองค์จึงมีพระดำริจะทรงลาออกจากราชการแต่ทว่าล้นเกล้ารัชกาลที่หกได้ส่งคนมาไกล่เกลี่ยขอให้ทรงรับราชการต่อไป แต่แล้วก็ได้เกิดเหตุตามมาอีกจนนำไปสู่จุดแตกหักของความระแวงสงสัย พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้เสด็จในกรมออกจากราชการเมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ขณะนั้นทรงมีพระชนษาเพียง สามสิบเอ็ด ปีเท่านั้น ครั้งนั้นมีทหารระดับสูงหลายคนจะลาออกตาม แต่เสด็จในกรมทรงห้ามไว้อย่างเด็ดขาด ดังนั้นผู้ที่ลาออก จึงมีเพียงไม่กี่คน เป็นทหารเสือที่รับใช้ใกล้ชิดในฐานะมหาดเล็กติดตาม รวมถึงพลทหารไทยหรือพลทหารหลิมด้วย ในช่วงหกปีที่ออกจากราชการ ทรงซื้อเรือใบและเรือกลไฟท่องไปในทะเลบ่อยครั้ง ยังได้เสด็จล่องไปตามแม่น้ำ ลำคลองในชนบท ตามบ้านเกิดของมหาดเล็กหรือข้าหลวงที่รับใช้อยู่ในวังนางเลิ้ง รวมถึงเสด็จแวะตามวัดวาอารามต่างๆ เพื่อนมัสการพระเกจิอาจารย์หลายรูปของพระองค์ ทรงโปรดศึกษาวิชาแพทย์แผนโบราณจนมีความรู้ความชำนาญ ทรงสามารถวินิจฉัยและทำการรักษาคนป่วยที่ส่วนมากเป็นชาวบ้านที่ยากจน ทั้งคนไทยและคนจีนต่างเรียกพระองค์ตามที่ทรงแนะนำตัวว่าหมอพร เป็นช่วงที่ทรงดำเนินชีวิตอย่างเรียบง่ายและมีความสุข จนล่วงเข้าปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นช่วงปลายสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ ประเทศสยามประกาศสงครามกับเยอรมันและออสเตรียฮังการี พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้มีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าให้กรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์ กลับเข้ารับราชการในกองทัพเรือตามเดิมในวันที่หนึ่งสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ และทรงโปรดเกล้าเลื่อนพระอิสริยยศเป็นพลเรือโทได้ทรงดำรงตำแหน่งเสนาธิการทหารในเวลาต่อมา การเสด็จกลับเข้ารับราชการในครั้งนี้พลทหารไทยพร้อมทั้งทหารเสือทั้งหมดได้ติดตามกลับเข้ารับราชการ เป็นพลทหารประจำการอีกครั้ง เสด็จในกรมต้องทรงงานหนักกว่าเดิม ทรงพัฒนากองทัพเรือตามนโยบายที่ทรงวางไว้ก่อนออกจากราชการและทรงมีพระภารกิจเป็นผู้แทนรัฐบาลสยามเดินทางไปเจรจาขอซื้อเรือรบที่ประเทศอังกฤษ เมื่อการเจรจาซื้อเป็นผลสำเร็จทรงทำหน้าที่เป็นผู้บังคับการเรือรบหลวงพระร่วงนำกลับสู่ประเทศสยามด้วยพระองค์เอง พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวได้ทรงจัดพิธีเฉลิมฉลองต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม และทรงมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าเลื่อนพระอิสริยยศให้กรมหมื่นชุมพรเขตอุดมศักดิ์เป็นกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห หกสิบห้า หลังทรงบัญชาการควบคุมการก่อสร้างฐานทัพเรือสัตหีบเรียบร้อยแล้ว จึงได้รับพระมหากรุณาธิคุณโปรดเกล้าให้ดำรงตำแหน่งเสนาบดีกระทรวงทหารเรือซึ่งเป็นช่วงเวลาที่พระพลานามัยไม่สู้ดีนัก ดังนั้น ในฤดูร้อนของปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก จึงตัดสินพระทัยกราบบังคมลาออกจากราชการเพื่อพักรักษาพระองค์ โดยเลือกที่จะเสด็จไปพักผ่อนที่พระตำหนักที่สร้างแบบเรียบง่ายณตำบลหาดทรายรีจังหวัดชุมพร และทรงสิ้นพระชนในต้นฤดูฝนในปีเดียวกันนั่นเอง เมื่อสิ้นเสด็จในกรม พลทหารไทยหรือหลินทองย่อน หวนกลับสู่ถนนนักเลง โดยไปช่วยงานที่โรงบ่อนเบี้ยดูแลโรงเหล้าและโรงยาฝิ่น ซึ่งมีหลวงประชาธนนัททหารเสือผู้หันมาเอาดีด้วยการยึดอาชีพเป็นนายอากรบ่อนเบี้ย เป็นผู้แนะนำเศรษฐกิจของประเทศสยามสมัยรัชกาลที่หกตกต่ำลงมากอันเป็นผลกระทบมาจากสถานการณ์เศรษฐกิจโลกและปัจจัยภายในประเทศหลายอย่าง กล่าวกันว่า รายได้ของรัฐบาลส่วนหนึ่งที่หดหายไปคือการออกกฎหมายประกาศยกเลิกการเล่นหวยกอขอในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า และการประกาศเลิกบ่อนเบี้ยในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ แต่ทว่า หวยและบ่อนนั้นเป็นการพนันที่เลิกยากยิ่งห้ามเหมือนยิ่งยุ เมื่อห้ามไม่ให้เปิดตามกฎหมายก็ยังมีคนลอบเปิดรวมถึงโรงยาฝิ่นด้วย คืนวันหนึ่ง ที่โรงบ่อนเบี้ยเถื่อนในกรุงเทพ มีการทะเลาะวิวาทกันรุนแรงจนถึงขั้นตะลุมบอนยิงแทงกันให้บังเอิญอดีตพลทหารไทยอยู่ในที่นั้นด้วย มีเสียงปืนจากพลตระเวนดังขึ้นหลายนัดเพื่อระงับเหตุและพวกนักเลงที่ยิงกันเอง กระสุนปืนเจ้ากรรมนัดหนึ่งเป็นลูกหลงปริศนาพุ่งเข้าตัดขั้วหัวใจของพลตระเวนนายหนึ่งล้มลงขาดใจตาย เป็นขณะเดียวกันที่พลทหารไทยกับพวกวิ่งสวนทางมาพอดี มีเสียงตะโกนมาจากนักเลงอีกกลุ่มหนึ่งว่าไอ้ไทยยิงตำรวจ ลำพังคดีฆ่าคนธรรมดาก็หนักอยู่แล้วแต่นี่เป็นคดีที่ถูกกล่าวหาว่าฆ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจในขณะปฏิบัติหน้าที่ ยิ่งหนักหนาสาหัสนัก การหลบหนีคดีครั้งที่สองของชีวิตดูเหมือนว่าการหนีในคราวนี้แผ่นดินไทยดูจะคับแคบเกินไปจนแทบจะไม่มีที่หลบซ่อนตัว พอหลิมหรือเสือไทยได้เล่าช่วงชีวิตตกอับที่สุดในตอนนั้นว่า มีความพยายามจากศัตรูฝ่ายตรงข้ามของตนเองที่จะรื้อคดีเก่าของเขาออกมา ในขณะที่ คดีที่เกิดใหม่ก็ยังเอาตัวไม่รอด เป็นเรื่องเคราะห์ซ้ำกรรมซัด เขาจึงตัดสินใจลงเรือสินค้าแล้วแอบแวะขึ้นบกที่นครศรีธรรมราชเดินทางลงใต้ไปเรื่อยๆ ทางบกบ้างทางเรือบ้าง หนีไปกบดานในเขตประเทศมาเลเซีย และเตลิดเลยเข้าไปประเทศสิงคโปร์ ต้องใช้ชีวิตอย่างลำบากมาก จึงลงเรือกลับมาประเทศไทยโดยไม่กล้าแวะเข้ากรุงเทพหนีขึ้นเหนือไปเรื่อยๆมีคนแอบอ้างชื่อเขาเป็นโจรออกปล้นจี้อยู่ระหว่างเขตพื้นที่ภาคกลางและภาคเหนือตอนล่างสิงห์บุรีชัยนาทสุพรรณบุรี เลยไปถึงฝั่งตะวันตกกาญจนบุรี ทำให้สถานการณ์ของเขากลับเลวร้ายลงไปอีก ไอ้ไทยคนร้ายหนีคดีฆ่าตำรวจได้กลายเป็นเสือไทยไปแล้ว ด้วยวิธีหนามยอกต้องเอาหนามบ่ง เขาจึงหนีเข้าป่าไปรวมกับพวกหนีคดีอีกหลายคน จนมีการบอกกันปากต่อปากจากหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสิบและเป็นร้อยในเวลาต่อมา เมื่อทุกคนรู้ประวัติความเป็นมาของอดีตพลทหารไทย จึงมีความเคารพยกย่องให้เป็นลูกพี่หรือผู้นำ เขาได้กลายเป็นหัวหน้าชุมโจรไปแล้วโดยสมบูรณ์แต่บัดนั้น งานแรกสำหรับเสือไทย ก็คือการล้างรอยแค้นตามไปจัดการกับไอ้เสือไทยตัวปลอมที่แอบอ้างชื่อเขาหากินที่เขตรอยต่อสุพรรณบุรีและกาญจนบุรี ชาวบ้านหวาดกลัวเสือไทยตัวปลอมมาก มีการปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์ฉุดลูกเมียชาวบ้านไปข่มขืนกระทำการอย่างอุกอาจไม่เกรงกลัวกฎหมาย ทุกครั้งที่เข้าปล้นได้ประกาศชื่อเสือไทย มันเป็นคนสูงใหญ่ไว้หนวดเคราเข้มขรึมพูดจาเสียงดัง มีนิสัยชอบข่มขู่และทำร้ายคนไม่มีทางสู้ ชาวบ้านต่างเข้าใจกันว่ามันคือเสือไทยตัวจริง จากในหนังสือประวัติได้เล่าปฏิบัติการฆ่าตัดหัวเสือไทยตัวปลอม โดยใช้มีดปังตอของอาแปะเจ้าของร้านเหล้า ที่เขาแต่งตัวแบบชาวบ้าน เข้าไปกับลูกน้องคนสนิทเพียงสองคน แล้วประกาศว่า กูนี่แหละเสือไทยตัวจริง ปัญหาใหม่ที่ตามมาก็คือจำนวนสมัครพรรคพวกเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วกลายเป็นชุมชนขนาดใหญ่ ในช่วงเวลานั้น เป็นปลายสมัยรัชกาลที่เจ็ดแล้วบ้านเมืองใกล้เข้าสู่ยุคเปลี่ยนแปลงเศรษฐกิจตกต่ำ มีคนหนีคดีอาญาเข้าป่าเป็นเสือเป็นโจรจำนวนไม่น้อย พ่อหลิมหรือเสือไทยไม่ได้ปฏิเสธเรื่องการปล้น แต่ทำด้วยสำนึกเสมอว่าตนเองเป็นเสือลำบากไม่ใช่โจรโดยสันดาน จึงเลือกปล้นเฉพาะพวกเศรษฐีหรือในทุนหน้าเลือดเอารัดเอาเปรียบและชอบรีดนาทาเล้นคนยากจนเท่านั้น เขาเคยปล้นเรือโยงข้าว แล้วขนเอาข้าวสารไปแจกจ่ายชาวบ้านก็เคยทำมาแล้ว ชื่อเสียงที่เคยเสียหายเพราะไอ้เสือไทยตัวปลอมทำไม่ดีไว้ เริ่มจะพอมีคนพูดถึงในทางที่ดีบ้าง วันเวลาได้ผ่านไปจนเข้าสู่ต้นสมัยของรัชกาลที่แปด เสือไทยเริ่มรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตที่ต้องแบกรับปัญหาลูกน้องนับร้อย มันขัดกับนิสัยของเขาที่ชอบชีวิตเรียบง่ายและสมถะ ตลอดชีวิตที่เป็นโจรต้องหนีตำรวจอย่างเดียวเท่านั้น นี่คือกฎเหล็ก เขากำหนดขึ้นมาห้ามฆ่าหรือทำร้ายเจ้าทรัพย์และห้ามต่อสู้กับเจ้าหน้าที่บ้านเมือง และแล้วเมื่อความเบื่อหน่ายต่อชีวิตการเป็นโจรมาถึงจุดสุกงอม เสือไทยจึงเรียกประชุมลูกน้องแล้วประกาศให้รับรู้พร้อมกันว่า ข้าจะปล้นเป็นครั้งสุดท้าย การปล้นครั้งสุดท้ายได้ทรัพย์สินตามต้องการ แต่เขาไม่ขนอะไรออกมามากจนเกินความจำเป็น ไม่ยอมให้ความโลภมาครอบงำ เสือไทยได้บอกกับเศรษฐีจีนคนนั้นว่า ให้ถือว่าเป็นการชดใช้หนี้เก่า ชาติที่แล้วคงเอาของตนไปชาตินี้จึงมาปล้น ก่อนกลับออกมาขอร้องให้เลิกรีดดอกเบี้ยชาวบ้าน ถ้ายังขืนทำต่อก็จะมีโจรก๊กอื่นมาปล้นจนหมดตัว เท่าแก่ไม่มีทางปฏิเสธได้แต่พยักหน้ารับคำ ภายหลังจากได้เดินสำรวจดูลาดเลาจนแน่ใจ เสือไทยตัดสินใจเลือกจังหวัดพิจิตรเป็นที่พักพิงสุดท้าย ที่คิดว่าน่าจะปลอดภัยที่สุด นับแต่นั้นเป็นต้นมา จากนายหลิม พี่หลิม ลุงหลิม น้าหลิม จนกลายเป็นพ่อหลิม ที่ชาวบ้านเคารพนับถือ อันเนื่องมาจากความมีน้ำใจเอื้ออาทรของเขา ที่ให้กับเพื่อนบ้านทุกคนอย่างเสมอต้นเสมอปลาย ถ้ามีข้อผิดพลาด บิดเบือนไปจากความเป็นจริง รายการสองยามกราบขอขมาต่อดวงวิญญาณของเสือไทย ไว้ณที่นี้ด้วย และขอขอบพระคุณข้อมูลจากเว็บไซต์แอปอักขระ ดอท คอม อีกครั้งขอให้ทุกท่านที่ติดตามรายการสองยามโชคดีมีความสุขโดยทั่วหน้ากันครับ